สวัสดีอีกวันหนึ่งค่ะ เมื่อวานไปซื้อเป็ดซื้อหมูกรอบมา เสร็จแล้วก็ลืมถ่ายให้ดู อร่อยค่ะ หมูกรอบก็กรอบอร่อยมากเลย ตอนนี้ก็เลยต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด ซึ่งเป็ดจะหมดอยู่แล้ว เมื่อวานกินกันน่าดูเลยค่ะ อร่อยมากเลยเป็ด แล้วก็หมูกรอบ แต่วันเนี้ยเอาเป็ดมาทำบะหมี่กิน ตอนนี้เป็ดหมดแล้ว เหลือแต่บะหมี่ค่ะ กินตัวเดียวไม่จุใจนะ ต้องสักสองตัวนะ ก็ยังมีหลงเศษๆให้บ้าง เมื่อวานซื้อมาก็กินกันเล่นๆเลยนะ กินแต่เป็ด กินแต่หมูกรอบ แต่วันนี้นึกอยากทำบะหมี่ก็ทำไปให้คนละจาน ก็เหลือจานของป้ามานั่งกิน ตอนนี้ลุงไปตีกอล์ฟอีกแล้วค่ะ อร่อย นี่ค่ะยังเหลืออยู่นะคะ เมื่อวานที่ซื้อมาต้องบอกว่านั่งกินกันบนรถนะ เพราะว่าหิว มือไม้เริ่มหมดเลย แต่ดีที่เรามีกระดาษมีอะไรเช็ด ป้าก็กินไปป้อนไป ป้อนลุงนะ ลุงกินเก่ง แล้วก็ซดซุปบ้าง ซุปนี่ป้าทำแบบต้มยำนะ จะกินหมดไหมเนี่ย อยากจะไปถ่ายต้นว่านหางจระเข้ให้ดู เดี๋ยวก่อนไปถ่ายให้ดูก่อน อร่อยค่ะ อร่อย ถ้ากินเป็ดเนี่ย ไม่กินหนังเป็ดนี่ต้องบอกว่าเสียดายนะคะ ความอร่อยมันอยู่ที่หนังเป็ดค่ะ หนังเป็ดอร่อยค่ะ เดี๋ยวได้เวลาลุงกลับมาแล้วค่ะ ลุงไปตีกอล์ฟ กินซุปบ้างค่ะ เมื่อวานเนี้ยที่ซื้อเห็ดเข็มทองมาก็มาทำซุปนะคะ อร่อย ทำเป็นต้มยำหมู แต่ว่าใส่เห็ดเข็มทอง อร่อยมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าเห็ดเข็มทองหรือเปล่าป้าไม่แน่ใจนะ โอเค ไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวลืมถ่ายต้นว่านหางจระเข้จะรีบไปถ่ายให้ดูก่อนค่ะ วันนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ตอนนี้ 72 องศาฟาเรนไฮต์ค่ะ 72 หรือ 75 ดูยากจังเลยเนาะ เดินมาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะ มาดูว่านหางจระเข้ของป้าว่าเป็นยังไงบ้าง อุ้ยโตเร็วเนาะ เร็วนะเห็นไหม ขึ้นมาอย่างนี้แล้วค่ะ อุ๊บ ขึ้นมายาวเนาะ เป็นดอกเห็นไหม ยังไม่บาน เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมา คงจะบานค่ะ เพราะว่า วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ พรุ่งนี้ต้องกลับไปทำงานแล้วค่ะ ส่วนส้มป้าอาทิตย์หน้า น่าจะกินได้เนาะ อาทิตย์หน้าจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันไม่นิ่มเหมือนบ้านยายก็ไม่รู้นะ แต่ก็มีหลายลูกอยู่เหมือนกันประมาณ 30 ลูกค่ะ แดดจ้า ลุงเขาตีกอล์ฟยังไงไม่รู้เนาะร้อนเนาะ ดูหลังบ้านก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับทำงานแล้วสำรวจค่ะ เอ้า มีไอ้หนอนชอนใบอีกแล้วอะ่ะ เดี๋ยวจัดการค่ะ แล้วก็ซูกินี่รู้สึกสองลูกข้างในนี้ไม่โตเลยนะ แล้ว เน่าแล้วด้วย แต่ลูกนี้แก่แล้วแข็งโป๊กเลย ได้ยินไหม แก่แล้วค่ะ เดินดูต้นไม้ชมต้นไม้ ตอนนี้รดต้นไม้ 2-3 วันรดทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าอากาศเขาเย็น แต่ร้อนสำหรับป้านะ เย็นสำหรับต้นไม้ เอ้าไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ พอเดินมาตรงนี้ก็นึกถึงหลังคาที่ทำกันเนาะ เรียบร้อยหมดแล้ว เก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ดีใจเนาะ หยุดครั้งนี้ ที่สำคัญที่สุดของบ้านคือหลังคา อ้าวใครเปิดประตูไว้เนี่ย ประตูมันแง้มๆ แอบดูก่อน บางครั้งก็กลัวมีคนเข้ามาอยู่ในนี้เหมือนกันเนาะ มันเป็นห้องเก็บของค่ะ ไม่มีคนแล้วไป แต่ถ้ามีป้าก็วิ่งหนีนะ ต่างคนต่างก็ตกใจสงสัย โอเคค่ะ ต้นไม้งามดี ลุงกลับมาแล้ว ลุงกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ลุงกินบะหมี่ได้เลย ลืมให้ดูอีกอย่างนึงค่ะ อันนี้ผักสลัดป้า โรเมนสลัดค่ะ เป็นไงงามไหม มาปลูกกระถางเดียวกันกับว่านสี่ทิศค่ะ ดอกอันนี้ดอกสีชมพูหรือสีขาวป้าไม่แน่ใจเนาะ พริก อันนี้ก็จัดการฆ่าเชื้อราเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ เข้าบ้านแล้ว คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ป้าอยากจะมาให้ดูว่านหางจระเข้แค่นั้นเอง โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย